วันนี้พนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันยื่นคำร้องขอฝากขังอานนท์นำภาในคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์สองที่หน้าหอศิลป์อีกเจ็ดวันนะครับครั้งที่เจ็ด เป็นเวลาเจ็ดวัน โดยทนายได้ขอยื่นประกันตัวแต่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งให้อนุญาตฝากขัง เพราะเห็นว่าพนักงานอัยการต้องทำสำนวนเพิ่มเติม อานนท์ถูกฝากขังมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จนถึงวันนี้คือ ห้าสิบสอง วันนั่นแหละครับ แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ ได้ถูกย้ายมาคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ หลังจากต้องกักตัวที่ทัณฑสถานกลาง เป็นเวลานานนะครับ ห้าสิบเอ็ด วัน เพราะว่าเพื่อนร่วมห้องขังติดโควิดกันหมด คดีนี้ทำให้อานนท์ถูกขัง คดีเดียวเกือบสองเดือนนะครับ ซึ่งหมดจากเจ็ดผัดของคดีแฮร์รี่พอตเตอร์สองยังมีหมายขัง ระหว่างการพิจารณาคดีของคดีแฮร์รี่พอตเตอร์หนึ่งเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีก่อน ซึ่งยังไม่มีการนัดสืบพยานแต่อย่างใด โดยปกติ เขาจะมักขอฝากขังเจ็ดผัดผัดละสิบสองวัน ตามกำหนดตามกฎหมายขังได้ไม่เกิน